โอเค สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะให้ดูห้องพักนะคะ มันจะเป็นแบบเหมือนอพาร์ตเมนต์ โอเค ตามนี้ นะคะ ก็ นี่เลย อพาร์ตเมนต์นี้ประมาณสี่ไอ้ไม่อ่า ตก เออ สี่พันกว่าบาท ตกคนละเก้าร้อยอ่า ดูท่าเจนั่ง ก็คือเอ่อเราหาที่พักได้แบบนี้ อพาร์ตเมนต์ก็คือเหมือนกับเราซื้อห้องไว้อย่างเงี้ย แล้วก็ให้คนมาเช่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่คือ ทีวีที่เขามีให้ มี Wi-Fi ด้วยที่สำคัญที่เราขาดไม่ได้เลย แล้วก็นี่ค่ะ ห้องนะจ๊ะ ห้องครัวมินิมินิเล็กๆนะจ๊ะ นี่ห้องน้ำแบบบิดตัวไม่ได้อะค่ะ แยกนะคะ แยกสัดส่วน เอ่อ แยกสัดส่วนเป็นห้อง ห้อง เอ่อ ห้องเขาเรียกอะไร โถส้วมอ่ะ อ่า ที่อาบน้ำนะคะ แต่เล็กมาก โอ้เล็กมาก เข้ามา ห้ามพลิกตัวทันที โอเค แล้วก็นี่ก็จะเป็นห้องครัวนะจ๊ะ เสร็จปุ๊บ อ่ะ ก็จะเป็นโต๊ะ โต๊ะนั่งกินข้าว อ่ะ แบบเล็กๆ เหมือนแบบครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ่า ที่นี่แบ่งเป็นสองห้องนะจ๊ะ แบ่งเป็นสองห้อง ขนาดห้องก็จะประมาณนี้ เผื่อเพื่อนๆสนใจ เดี๋ยวจะทิ้งข้อมูลไว้ให้ ให้ เอ่อ เบอร์ เขาเล่น ที่นี่เขาเล่น WeChat กันนะ เขามีข้อมูล WeChat อ่ะ อันนี้ก็อีกห้องนึง ขนาดห้องก็จะประมาณนี้นะจ๊ะ เท่าๆกันซะส่วนใหญ่ห้องเล็กๆ มีอุปกรณ์ มีอะไรให้ เนาะ อ่ะ ที่นี่เขาเล่น WeChat กันนะจ๊ะ เราก็เดี๋ยวให้ข้อมูลไว้สำหรับเพื่อนใครมา แล้วเขาก็แนะนำดีมาก เขาน่ารัก ชื่อ ชื่อว่าอะไรนะพี่ตุ๊ก อ่า ชื่อคุณแอนดี้นะคะ อ่า นี่เขาบอกมีไดร์เป่าผม มีที่ชาร์จนะคะ นี่ที่ชาร์จ ใครมาก็เขามีสำรองให้นะจ๊ะ โอเค แล้วก็เตียงนี้ดึงออกมาได้ อืม อย่างนี้เลย โอเค แต่อันนี้เราอยู่แค่คืนนี้คืนเดียวเท่านั้น แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า เราก็จะเดินทางไปผจญภัยกันต่ออีกนะจ๊ะ โอเค ก็ ให้ดู บ้านนะคะ มีกระจกด้วย โอเค พอละสำหรับวันนี้ Good night นะคะ แล้วเดี๋ยวไงพบกันพรุ่งนี้ต่อ บ๊ายบาย